ต่ายชุติมาฟาดกลับเบาๆ วอนคนเขียนข่าว หยุดนั่งเทียนได้แล้ว ดารานักแสดงสาวต่ายชุติมา หลังเกิดประเด็นดราม่าที่ผู้เขียนข่าวได้บอกว่าหมดโอกาสคืนดีกับทิมพิธา หรือมีคนคุยใหม่เป็นหนุ่มนอกวงการ ซึ่งไม่ว่าต่ายจะทำอะไรนั้น ก็ถูกจับตาไปหมดโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ โดยต่ายนั้นได้ออกมาเม้นกลับว่าหยุดนั่งเทียนเถอะค่ะ ถือว่าแม่ขอร้องนะ และแฟนคลับก็ได้มาตอบเม้นเช่นกัน ใจฟูขึ้นมาอีกเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ คนคุยใหม่คือพ่อโฉมใหม่นั่นเอง หล่อขึ้น มีลูกเล่นขึ้น เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณต่าย ทิมน้องพี่พิมพ์ค่ะ เปิดตัวกันไวๆนะ ใครเห็นด้วย คืนดีกันยกมือขึ้น เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ ขอให้แม่ต่ายจับมือพ่อทิมและน้องพี่พิมพ์ไว้แน่นๆค่ะ